หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1260 ช้างเชือกสำคัญซึ่งเป็นช้างที่พระเจ้าตากสินทรงประทับเข้าตีเมืองจันทร์เรื่องราวและรายละเอียดของช้างนั้นมีดังนี้ครับช้างพังคีรีกุญชรเป็นช้างของพระเจ้าตากเป็นช้างเพศเมียมีงายาวประมาณ1 ศอกมีเรื่องเล่ากันว่าพระเจ้าตากได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพยดาฟ้าดินอยู่หน้าบริเวณวัดกองดินปืนก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทร์และเมื่ออธิษฐานเสร็จก็มีช้างตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากป่าคุกเข่าชูงวงถวายบังคมเป็นที่น่าอัศจรรย์ช้างตัวนั้นก็คือพังคีรีกุญชรนั่นเองตอนศึกเข้าตีเมืองจันทร์นั้นพระองค์ทรงช้างพังคีรีกุญชรเข้าพังประตูเป็นด่านแรกแต่ทางเมืองจันทร์นั้นก็ยิงทั้งปืนและธนูมาราวกับหาฝนทำให้หลวงพิชัยอาสาต้องล้างช้างเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้พระเจ้าตากได้รับอันตรายพระองค์ทรงหันกลับมาตะโกนใส่หลวงพิชัยอาสาว่ากูยังไม่ห่วงชีวิตตัวกูเองแล้วมึงเป็นใครมาห่วงชีวิตกูในปัจจุบันได้มีการจัดสร้างช้างพังคีรีกุญชรขึ้นที่เสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีโดยทางรัตนบ้านหินจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้แกะสลักขึ้นจากหินทรายสีชมพูเพื่อเป็นการระลึกถึงช้างประเสริฐเชือกนั้นช้างที่ร่วมกันต่อสู้เต็มกำลังสามารถกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช